ท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการที่จัดทำฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกคืนวัน เสาร์เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่ง วันเสาร์เข้าสู่เช้าวันอาทิตย์นะครับ โดยศรเทพสุนทรและก็คุณหมอจักรวาลเพชรนครซึ่งเป็นคุณหมอเฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหารจัดการศูนย์จำหน่ายยาสาขาแปดริ้วฉะเชิงเทรา อยู่ชั้นล่างตึกคอนโดเอกสิทธิ์ทาวน์ฝั่งตรงข้ามปั๊มปตทฉะเชิงเทราทุกวันนี้ก็ยังเปิดทำการเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่9 โมงเช้าถึงบ่าย 2-3 โมงเย็นไม่เกินนะครับและก็สาขา มีนบุรีอยู่ตลาดนัดสวนจตุจักรอาคารชั้น2ซอย 10กับหมออ้อยใจดีมีบุญทุกวันเปิดทำการตั้งแต่9 โมงเช้าถึงบ่าย3 โมงเย็น ไม่เว้นวันหยุดและก็สาขา หมู่บ้านซื่อตรงอยู่ในหมู่บ้านซื่อตรงสาขาหนองจอกแขวงลำผักชีฝั่งตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทยศูนย์จำหน่ายยาตลาดสนเทพนะครับโดยคุณทอมสาธิตลูกชายสุดฮิตของคุณจักรวาลเพชรนครคุณหมอจักรวาลเพชรนครเบอร์โทรก็จดไว้ด้วย 0894441722 0894441722 หรือที่ศูนย์ สมุนไพร ไอซ์เบิร์กศูนย์ไอซ์เบิร์ก สาขาถนนราชพฤกษ์อยู่ตลาด18 คอร์ดนะครับโดยคุณพนิพา มีบุญสมภพนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ สาขาตลาด18 คอร์ดตลาดนัดตั้งแต่เที่ยงวันยัน6 โมงเย็นนะครับ ศูนย์ไอซ์เบิร์กของเรานะครับติดต่อ ขอซื้อสินค้ามีครบทุกชนิดเลยทีเดียว และก็ สั่งซื้อเวชภัณฑ์ยาตราสอนเทพสูตร12 ราศีก็ได้ ฝากไว้ครับผลิตภัณฑ์ไอซ์เบิร์กผสมตั้งทางเช่า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไดก้า ปรับระดับเรื่องของฮอร์โมนน้ำดื่มตรามีบุญเป็นน้ำจิตน้ำใจใสสะอาดจากสอนเทพสนทองฝากท่านไว้ครับแล้วก็จะทานอาหารก็ไปกันนะครับจัดเลี้ยงจัดอะไรก็เชิญนะครับเปิด ทำการเปิดให้บริการตามปกติแล้วนะครับสวนอาหารหรือว่าอุ่นไอดินอุ่นไอดินสราชพฤกษ์โดยคุณวิทยาชาติยิ่งเจริญแล้วก็ยังมีที่ ริมคลองบางกอกน้อย ชื่อตะเกียงเคียงน้ำโดยคุณออยนะครับโอ้โหที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นอาหารตามสั่ง แล้วก็อาหารซีฟู้ดสดๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ฝากไว้ไปอุดหนุนกันหน่อยเปิดตั้งแต่ตอนเย็นๆไปเลยนะเปิดตั้งแต่ตอนเย็นแล้วก็แบรนด์ครูปุ้มศศิวิมลเสื้อผ้า ลูกไม้แท้ เสื้อผ้าลูกไม้แท้เอาไปตัดสวมใส่แล้วคุณจะเด่นเป็นสง่ามีสง่าราศีโดยครูปุ้มศศิวิมลนะครับ แบรนด์ครูปุ้มศศิวิมลจะโทรศัพท์ไป สอบถามก็ได้ 089 594 3910 อ้าวโทรไปหน่อยนะโทรไปให้กำลังใจกับครูปุ้มศศิวิมลก็หน่อยนะครับ และเราจะกลับมาคุยกันในช่วงท้ายหรือเปล่าหรือจะหมดเวลานะครับถ้าจะหมดเวลาก็ต้องกราบลาท่านด้วยเพลงชุดสุดท้าย รายการนี้ก็มีคุณหมอจักรวาลเพชรนครร่วมช่วยจัดทำรายการและก็ โปรดิวเซอร์โดยคุณแหลมทองบัวไทยคุณแหลมทองบัวไทยเขาเป็นนักดนตรีแต่โปรดิวเซอร์ควบคุมการอัดแผ่นเสียงก็คือ คุณเริงรมแหลมทองหรือว่าคุณช้างนะเรียกเขาอาจารย์ช้างหรือว่าเริงรมแหลมทองนักร้องเพื่อรักของเรานะครับศิษย์เอกของครูฉลองผู้สว่างและกำลังปั้นนักร้องใหม่คือสุกนาผู้สว่างเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะนำมาพูดในรายการของเราครับกับเพลงที่มาจากชีวิตจริงของศรเทพศรทองชื่อเพลงพ่อไม้ครวญครับเสาร์หน้าพบกันเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งทางททบ5ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ไร้โรคาโดยทุนกันด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์ศรเทพทองและก็สาวน้อยคาเฟ่ ไลน์มาบอกว่ากำลังปรับปรุง คาเฟ่ใหม่จะเปิดเร็วๆนี้สาวน้อยคาเฟ่อยู่ห้วยขวางนะครับ ใกล้ๆกับศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติโดยคุณน้อยนะครับ จะเปิดบอกเปิดรูปลักษณ์ใหม่รูปแบบใหม่เลยยังไงให้อาจารย์สุเทพช่วยสนับสนุนด้วยแล้วก็ มาช่วยสักโต๊ะหนึ่งนะครับเพื่อฟื้นฟูคาเฟ่ใหม่ปรับปรุงใหม่เขาบอกมาดูรูปลักษณ์ใหม่ของคาเฟ่สาวน้อยคาเฟ่จะเปิดทำการตามปกติ ยังไงไปอุดหนุนก็ดูกันแล้วกันโดยคุณน้อยนะครับคุณน้อยใจดีนะครับขอบคุณมากครับที่ยังไม่ลืมกันขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความสำเริงสำราญแล้วเจอกันแคล้วคลาดปลอดโรคปลอดภัยจากไวรัสโควิดโดยทั่วหน้ากันนะครับรักประเทศรักคนไทยรักแผ่นดินไทย และก็อย่าลืมวัฒนธรรมของไทยช่วยกันอนุรักษ์และภาษาไทย ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมภาษาไทยของเราด้วยนะครับกราบขอบคุณครับโชคดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ
จะมี หญิงใด ที่จะรักใคร ตัวฉัน เรื่องจาบันผ่านมาได้หายไปสิ้น พ่อไม้เนื้อหอมต้องการลบล้างมนทิน อยากอยู่กิน กับหญิงที่ดีต่อไป จะมีหญิงใด มอบใจให้กับตัวฉัน อยู่กินกัน กับลูกฉันนี้ไปได้ รีบมาจับจองเพื่อเป็นเจ้าของหัวใจ หากช้าไป เปลี่ยนใจไม่คิดมี เมีย อย่ามัวนิ่งฟังสาวน้อยร้อยช่าง หน้านวล พ่อไม้ครวนจิตใจเฝ้าคิด ระเอีย ลูกอยู่กับพ่ออย่าร้องพาใจให้เสียง แสนอ่อนเพลียเรื่องลูกเมียยังคิดไม่ตก จะมีหญิงใดที่จะรักลูกฉันจริง ไม่อ้างอิง หลอกลวงให้ต้องช้ำอก เพราะกลัวเหลือเกินเสียใจมาแล้วยกยก อย่าโกหก ตกลงรับรักพอไม้
มี Infinity.